สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมหมอสันใจยอดศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะ พัชจินตนกุลค่ะ พิธีกรร่วมกับคุณหมอสันใจยอดศิลป์ค่ะ ช่วงก้าวทันโรค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการที่จะเปลี่ยนเรื่องราวทางการแพทย์ที่ว่ายากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวค่ะ อยู่กับดิฉันพัชจินตนกุลและคุณหมอสันใจยอดศิลป์ในรายการหมอสันทันโรคค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมข้อมูลสุขภาพทุกวันนี้มีมากจริงบ้างหลอกบ้างแต่เรารู้จักเลือกเอาข้อมูลที่มีหลักฐานดีๆมาใช้ประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่พึงทำนะครับ
ค่ะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่จะนำมาฝากคุณหมอเป็นเรื่องที่มีหลักฐานที่เป็นประโยชน์แน่นอนเขาว่ากันว่าเรื่องราวนี้เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายค่ะคุณหมอเพราะว่าดิฉันทราบมาว่าถ้าหากว่าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้สมองมีขนาดเล็กลงและนอกจากเล็กลงแล้วเนี่ยทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้ง่ายขึ้นด้วย
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ คุณไปเอามาจากไหนเลย
ดิฉันเป็นนักข่าวนี่ไงคุณหมอก็เลยมีข่าวจากหลายแหล่งข่าวหน่อยข่าวนี้ค่ะมาจากสำนักข่าว เอ พี เมื่อไม่นานมานี้เขาบอกว่าดอกเตอร์อาร์ตเครเมอร์ค่ะหัวหน้าคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เนี่ย
อือฮึ
เขาได้ทำการวิจัยหนึ่งไว้เอาผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนมาแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะแล้วก็มีการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ สมองเอาไว้ก่อนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาให้ออกกำลังกายหนักพอสมควรครั้งละ สี่สิบห้า นาทีค่ะคุณหมอแล้วก็สัปดาห์หนึ่งไม่ต่ำกว่า สาม ครั้ง
อือฮึ
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะใช้ชีวิตไปตามปกตินั่งนั่งกินกินนอนนอนของเขาก็ทำไป
แล้วได้ผลว่า
แล้ว หนึ่งปีหลังจากนั้นกลับมาสแกนสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กซ้ำอีกครั้งพบว่ากลุ่มที่ออกกำลังกายมีปริมาณของสมองที่ใหญ่ขึ้นค่ะคุณหมอสมองใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าออกกำลังกายส่วนอีกกลุ่มที่ใช้ชีวิตปกติเนี่ยปริมาตรของสมองหดเล็กลงค่ะคุณหมอ
เรามาคุยถึงความน่าเชื่อถือได้ของงานวิจัยก็ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเรายังไม่เคยคุยกันในประเด็นนี้เลย
ค่ะ
ผมจะเล่าถึงงานวิจัยที่ เชื่อถือได้มากที่สุดชนิดเดียวนะครับเพราะว่างานวิจัยมีหลายชนิด ชนิดที่เชื่อถือได้มากที่สุดเขาเรียกว่างานวิจัยแบบสุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบ
อืม
คือเอาผู้ถูกวิจัยทั้งหมดมาจับฉลากนะฮะสุ่มแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่เฉยๆอีกกลุ่มหนึ่งให้ทำ
ค่ะ
มี action ผ่านไปแล้วก็เอาตัวชี้วัดมาเปรียบเทียบกัน
อืม ค่ะ
นี่เป็นงานวิจัยที่เชื่อถือได้มากที่สุดงานวิจัยที่คุณพัดเล่ามาเนี่ยเอาคนมาหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ก็เป็นแบบนี้เลย อืม
สุ่มออกมาแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตตามปกติอีกกลุ่มหนึ่งบังคับให้ออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง
อืม
สี่สิบห้านาทีหนักพอควรสัปดาห์ละสามวันขึ้นไปนะฮะตามดูหนึ่งปีอย่างนี้คือการวิจัยแบบสุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบนะฮะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการวิจัยที่มีความเชื่อถือได้สูงสุด
โอ้เชื่อถือได้สูงสุดอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าไม่ออกกำลังกายก็เสี่ยงสมองเล็กลงแล้วก็เสี่ยงสมองเสื่อมด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคุณหมอเอ๊ะแล้วเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดคำว่าออกกำลังกายหนักพอสมควรเนี่ยคุณหมอ
ฮะ
หนักพอสมควรต้องหนักขนาดไหนเมื่อเมื่อเมื่อเช้าดิฉันขับรถมาที่สตูดิโอแห่งนี้ก็ก็เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหมือนกันนะถือถือว่าหนักพอสมควรหรือยังคะคุณหมอ
ไม่ถือ
ไม่ถือเลยเหรอ
ไม่ถือว่าหนักพอควรนะฮะ
ค่ะ
คำว่าการออกกำลังกายแบบหนักพอควรนะครับท่านผู้ชมเขาใช้เรียกการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะ
แอโรบิก
การออกกำลังกายมันมีหลายแบบ
คุณหมอแอโรบิกก็ชุดนี้ไปเต้นแอโรบิกได้เลยปะคะ
อ่าไม่ใช่
ไปตามสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับอย่างนี้อย่างนี้ คำว่าแอโรบิกนะครับท่านผู้ชมหมายถึงการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องบางทีเขาเรียกว่าแบบ cardio นะฮะตัวอย่างเช่นเราไปว่ายน้ำไปวิ่งจ็อกกิ้งไปเดินเร็วไปปั่นจักรยานอันนี้เรียกว่าออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือต่อเนื่องกันไปนะฮะ
อืม ค่ะ อืม อืม
หนักพอควรเนี่ยเป็นคำนิยามของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะซึ่งนิยามว่า
ค่ะ อืม
จะต้อง เหนื่อยจนหอบแหกๆร้องเพลงไม่ได้อ่า
อืม อันนี้คือหนักพอควรเหนื่อยจนหอบแฮกๆจนร้องเพลงไม่ได้แล้วแอโรบิกเนี่ยไม่ใช่แค่การเต้นอย่างเดียวนะ
อ่า อ่า เอาไม่ใช่แอโรบิกมันมันแปลว่าแบบใช้ออกซิเจนนะฮะไม่ได้หมายถึงการเต้นอย่างเดียวอะไรก็ได้ที่เป็นการออกกำลังกายต่อเนื่องเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูวิธีเรียงลำดับความหนักของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะอ้าวดูตรงนี้
<laughs> อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าในภาพนี้จะเห็นว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีสามความหนักนะฮะ
อืม
อันที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายแบบเบา
ค่ะ
นิยามก็คือ พูดได้ ร้องเพลงได้
อืม
อันนี้คือเบา
อืม
ขั้นที่สองก็คือการออกกำลังกายแบบหนักพอควร ซึ่งนิยามว่าพูดได้แต่ร้องเพลงไม่ได้คือร้องเพลงแล้วไม่เป็นเพลงอ่ะ
อืม ค่ะ
ขั้นที่สามคือการออกกำลังกายแบบหนักมากอันนี้ก็คือพูดไม่ได้เลยหอบแฮกๆจนพูดไม่ได้เลย
อืม
โอเคเรามาเริ่มในการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะยืด
ยืดกล้ามเนื้อค่ะ
หน้าแขนซ้าย
แขนซ้ายแขนขวา
ยืดหลังแขนซ้าย
ยืดหลังแขนซ้าย
ยืดหลังแขนขวา
หลังแขนขวา
ยืดหัวไหล่ซ้าย ขวา วัดไดเซปอย่างนี้ตึง หน้าขาข้างนี้ตึง คลายคราวนี้เราก็เริ่ม warm up
ค่อยๆวิ่งเบาๆจ็อกกิ้งเบาๆไปก่อน
ช้าอ่า อ่า
โอ้สบายมากเลยคุณหมอ
แล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นอ่าจุดประสงค์ก็เพื่อจะให้
ให้
หนักพอควร
โอ้ ตอนนี้ต้องทำให้ร่างกายเราคุ้นเคยกับการวิ่งก่อน
ใช่
โอ้
พอ เริ่มวอร์มแล้วก็เร่งทีนี้วิธีวิ่งเนี่ยให้วิ่งแบบทหารอย่างนี้
คุณหมอจะให้ดิฉันวิ่งแบบทหารเลยเหรอคะ
อ่าแกว่งแขนเร็วนั่นแหละยกเข่าขึ้นสูงๆเร็วขึ้น
เร็วขึ้นอีกละ
เร็วขึ้น
จ้า
เอาละคราวนี้คูลดาวน์ เอาร้องเพลง ร้องเพลงดูสิ
โอ้ทะเลแสนงาม
อ่าใช่ได้นี่แหละครับท่านผู้ชม ออกกำลังกายต่อเนื่องถึงระดับหนักพอควร หอบแห้งๆจนร้องเพลงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ออกกำลังกายแบบต่อเนื่องหรือ cardio ที่ได้มาตรฐานเนี่ย ตามคำแนะนำมาตรฐานของ
อืม
สมาคมเวชศาสตร์การกีฬาอเมริกันกับสมาคมหัวใจอเมริกันมีสามอย่างนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
หนึ่งต้องหนักพอควร ซึ่งนิยามว่าหอบแฮกๆร้องเพลงไม่ได้ที่คุณพัฒน์ทำได้เนี่ยนะ
อืม
สองต้องต่อเนื่อง ซึ่งเริ่มจับเวลาตั้งแต่เริ่มหอบแฮกๆนะฮะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปสามสิบนาที
อืม
นะฮะ แล้วก็สามต้องสม่ำเสมอซึ่งนิยามว่าห้าวันต่อสัปดาห์นะฮะที่คุณพัฒน์ทำเนี่ย อันแรกอันแรกได้ใช่ไหมหนักพอควรไอ้ใน
หอบหอบแฮกๆแล้วค่ะคุณหมอ
ในลองทวนสามประเด็นของ
สามประเด็นของการออกกำลังกายตามมาตรฐานที่คุณหมอบอกอันแรกคือหนักพอควรค่ะหนักพอควรที่ว่าต้องหอบแฮกๆจนร้องเพลงไม่ได้อันที่สองต้องต่อเนื่องก็คือ
แอโรบิก มาตรฐาน
ต้องวิ่งต่อเนื่องหรือว่าออกกำลังกายต่อเนื่องเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีและสุดท้ายสม่ำเสมอคุณหมอสัปดาห์ละห้าวันเลยเหรอคะ
ห้าวันในงานวิจัยนี้ต่ำสุดสามวันแต่มาตรฐานที่แนะนำคือสัปดาห์ละห้าวันขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมจริงๆก็คือทุกวันนะฮะแต่อย่างน้อยขอให้ได้ห้าวัน
สามวัน โอ้ ห้าวันขึ้นไป ค่ะ โอ้ถ้าทำอย่างนี้ได้นะคะก็จะลดความเสี่ยงการเกิดสมองเสื่อมด้วย
แก้ปัญหาเยอะรักษาโรคหัวใจขาดเลือด
อืม
แก้ปัญหาสุขภาพร่างกายทั่วไปแล้วก็ลดภาวะสมองเสื่อมได้
อย่าลืมนะคะออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอตามที่คุณหมอบอกแบบนี้ลดภาวะความเสี่ยงของสุขภาพของเราหลายต่อหลายอย่างเลยค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นของสองพี่น้องนะคะที่เขาป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกแต่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมๆกันในช่วงชวนหยุดโรคค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ ผมเป็นไขมันในเลือดสูงมานานแล้วครับ กินยาก็ไม่ดีขึ้นนะครับออกกำลังกายก็ไม่มีเวลาครับผมจะทำไงดีครับคุณหมอ
ไขมันในเลือดสูงเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเรื้อรังหลายโรค จะรักษาด้วยยาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างคนไข้กับแพทย์ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบที่เรียกว่า ที แอล เอ็ม โปรแกรมปฏิวัติพฤติกรรมเพื่อต้านโรคเรื้อรังตามแนวความคิด Secondary Prevention เริ่มจากการปรับพฤติกรรมการออกกำลังกายให้ได้มาตรฐานเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเรียนรู้การทำอาหารสุขภาพให้อร่อยถูกปากจัดการความเครียดและลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพโดยจะมีการเซตกรอบเวลาและติดตามผลอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์เจ้าของไข้เพื่อให้การรักษาสัมฤทธิ์ผลโดยเร็ว ผลตรวจออกมาดีมากครับ
จริงเหรอครับคุณหมอครับผมดีใจมากเลยครับเนี่ย
โรงพยาบาลพญาไทวางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแลโทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
สวัสดีค่ะ ส่วนผสมหลักของเมนูในวันนี้คือ มนุษย์ ควรเลือกมนุษย์ที่ไม่อ้วนลงพุง เพราะโรคเพียบ รอบพุงจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง
เกิน
ลดพุงก่อน ขั้นที่หนึ่งเลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้ ขั้นที่สองเดิน หรือแกว่งแขน แค่นี้ก็ได้หน้าท้องแบนราบน่ารับ
ไม่อ้วนลงพุง ชีวิตก็รอด
ช่วงชวนหยุดโรค สนับสนุนโดยโรงพยาบาลพญาไทสองอินเตอร์เนชั่นแนลวางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแล
อ๋อ ตอนนั้นก็เป็นเด็กอายุ เก้า ปีนะคะ เป็นเด็กผู้หญิง เขาก็มาด้วยเป็นไข้ เป็นไข้เลือดออก แล้วก็มีอาการชัก ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้สึกตัวนะคะ พูดคุยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ ตอนนั้นตอนที่เขาเข้ามาก็อาการเรียกได้ว่าค่อนข้างหนัก
ค่ะ เริ่มแรกที่เขาเป็นเขาเป็นไข้สูงเป็นไข้สูงนะคะแล้วก็พาเราก็พาไปหาหมอเขาเลยให้ยาแก้ไข้กลับมากินที่บ้านให้ดูอาการหนึ่งคืนพอเช้าไข้ก็ยังไม่ลดก็เลยพาไปอีกเขาก็เลยให้นอนนอนโรงพยาบาลคืนที่สองที่นอนโรงพยาบาลที่จังหวัดสุพรรณ แล้วก็เจาะเลือดว่าพบว่าเป็นไข้เลือดออกก็เลยให้นอนอยู่โรงพยาบาลนั้นนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ที่จังหวัดสุพรรณห้าคืนค่ะ ห้าคืนแล้วก็คุณหมอบอกว่าเกล็ดเลือดขึ้นสูงแล้วให้กลับบ้านได้แต่เด็กอะยังมีอาการซึมซึมมากๆเลย ไม่พูดไม่จาไม่ค่อยคุยกับเราเราถามก็แบบช้ามากเลยกว่าเขาจะตอบอย่างเงี้ย
ก่อนที่จะนำตัวน้องมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ก็ให้หมอใหญ่ประสานงานกับ พยาบาลที่นี่หมอที่นี่ว่ารับคนไข้ไหมอะไรไหม ทางโรงพยาบาลก็คือรอการตรวจสอบ จากการตรวจสอบร่างกายเด็กจากที่โรงพยาบาลนั้นให้ส่งแฟกซ์มาให้ส่งเรื่อง ผลของเด็กอะว่าเป็นยังไง โรงพยาบาลนั้นก็ส่งมา ทางนี้รับแล้วก็เดินทางรถโรงพยาบาลส่งตัวด่วนเลย พอมาถึงนี้ก็ประมาณ ทุ่ม
ต้องแอดมิดใน ไอ ซี ยู เด็กนะคะของโรงพยาบาลพญาไทสองนะคะแล้วก็ญาติก็ค่อนข้างจะมีความกังวลค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือบอกข้อมูลที่เป็นความจริงของโรคแนวทางการรักษาแล้วก็โอกาสที่จะดีขึ้นหรือโอกาสที่จะแย่ลงทั้งหมด นะคะให้เขาทราบแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ
ช่วงที่ว่าเด็กอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู คือคุณแม่เฝ้าได้แค่คนเดียว
ช่วงนั้น เราไม่ได้อยู่กับเขาเราอยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ได้โทรถามอาการกับแม่เขาตลอดเวลาทั้ง วันสามสี่คนอะโทรถามอาการของหลานสาวเนี่ยนะว่าเป็นแบบไหนแบบไหน
ผมก็เลยประสานงานคือ ความโทรศัพท์ กับคุณหมอว่าเด็กต้อง เจาะกระดูกไขสันหลัง เอาไปตรวจว่าจะเป็นยังไง
ตอนนั้นเราก็ให้การรักษาด้วยการตรวจเลือดแล้วก็มีการตรวจน้ำไขสันหลังนะคะแล้วก็ประคับประคองอาการนะคะก็เขาเป็น เด็กไข้เลือดออกที่มีภาวะไข้เลือดออกขึ้นสมองนะคะเพราะว่า มันก็ค่อนข้างรุนแรงเพราะเป็นเคสที่เราเจอน้อยถ้าเขามีภาวะสมองอักเสบรุนแรงก็อาจจะถึงกับไม่รู้สึกตัวแล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกันค่ะ
หมอโทรมาว่า เด็กเกิดอาการตัวนี้ตัวนี้ว่าต้องให้ยาตัวนี้คุณพ่อยินยอมไหม กับการรักษา ผมก็ตอบการยินยอม รักษาได้เต็มที่ ก็หมอก็ให้ยาพอเช้าขึ้นมาเด็กก็เริ่มอาการผิดดีขึ้นมากเลย ก็ดีดีขึ้นมากเลยแค่คืนเดียวก็ดีใจมาก
แอดมิด ไอ ซี ยู อยู่สักประมาณ สองสาม วันแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ตึกผู้ป่วย สามัญนะคะตอนนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ กลับบ้านได้ตอนนั้นก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ก็พอพี่เขาหายได้กลับบ้านไปได้สองคืนน้องเขาก็เริ่มตัวร้อน เริ่มตัวร้อนคืนเดียวเราก็มาโรงพยาบาลในจังหวัดสุพรรณเลยที่สุพรรณสองคืน สองคืนก็ไข้ก็ยังสูงอยู่แต่เขาก็ยังเจาะเลือดไปตรวจอยู่เขาก็บอกว่าเป็นไข้เลือดออกพอเป็นไข้เลือดออกก็เลยทำเรื่องส่งมานี่เลยเพราะกลัวไงกลัวไปแบบพี่เขาอีก
ก็คือน้องสาวเขาก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะนะคะก็เป็นไข้เลือดออกเหมือนกันก็คือเป็นไข้ตามหลังจากพี่สาวมาแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีภาวะชักนะคะคนนี้เขามีภาวะแทรกซ้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือมีภาวะช็อก ก็คือความดันโลหิตต่ำ ตอนนั้นก็ส่งตัวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลของเราเหมือนกันตอนนั้นก็ตอนที่ช็อกก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ดูแลเรื่องความดันอย่างใกล้ชิดนะคะ คนนี้ก็นอนโรงพยาบาลประมาณหนึ่งสัปดาห์เหมือนกันค่ะตอนนั้นเราก็ดูแลร่วมกันนะคะระหว่างคุณหมอโรคติดเชื้อแล้วก็ตัวหมอเองนะคะแล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตก็คือผ่านพ้นภาวะช็อกไปได้แล้วก็น้องเขาก็กลับมามีความดันที่เป็นปกติแล้วก็กลับบ้านได้อาการก็เป็นปกติตอนก่อนกลับบ้านก็วิ่งเล่นได้ปกติค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณหมอทั้งสี่ท่านนะคะที่ทำการรักษาลูกสาวจนหายดีแล้วก็พยาบาลทุกคนให้การดูแลเป็นอย่างดีดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอยากจะฝากเตือนไว้ว่าถ้าลูกเป็นไข้แค่หนึ่งวันก็อย่านิ่งนอนใจอยากจะให้พามารักษา ทันทีเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณหมอทุกท่านที่ช่วยในการรักษาลูกสาวจนหาย ก็ ขอบคุณมาก
ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านจะเป็นลูกเป็นหลานก็ดีนะถ้าไม่สบายถ้าลูกหลานไม่สบายขึ้นมามีอาการเราไม่ใช่หมอเนี่ยเราไม่รู้รีบพามาหาคุณหมอโดยไวที่สุด เพราะเราเนี่ยสันนิษฐานโรคอะไรไม่เป็นหรอกอย่างน้อยต้องไปหาหมอให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้อย่างนี้อย่างหลานผมนี่ถ้ามาช้าอีกสักวันหนึ่ง จะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ นี่ดีก็มาเร็ว แล้วโรงพยาบาลพญาไทสองหมอก็เก่งเก่งจริงต้องยอมว่าเก่งจริงนะฮะหมอพญาไทเก่ง ทั้งพยาบาลก็ดูแลคนไข้ได้ดีมากๆเลยหมอนี่เก่งคุยกับลูกสาวว่าเป็นแบบไหนหมอมีเวลาพักผ่อนไหมและเหมือนเขาติดตามอาการคนไข้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถึงว่าตัวเขาไม่ได้มาก็เขาก็คุยโทรศัพท์ทางทางทางกับคนที่เฝ้าไข้กับพยาบาลเนี่ยนะ ผมยอมรับว่าเก่งหมอเอาใจใส่ดูแลคนไข้ได้ดีมากๆเลย จนจน เรียกว่าประทับใจญาติของผู้ป่วยทุกคนน่ะ ทั้งปู่ย่าตายายอ่ะดีมากๆเลยฮะถ้าให้ให้รีบนำพาบุตรหลานที่ไม่สบายรีบมาเลยแบบนี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจของญาติพี่น้องทุกๆคนทั้งหมดยังไงเอาคนไข้ให้หาย ครับผม
ขอบคุณคุณหมอที่รักษาหนูจนหาย แข็งแรงดีเหมือนเดิม
จริงๆแล้วไข้เลือดออกก็เป็นโรคที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะสามารถรักษาได้แล้วก็เราก็ป้องกันได้ค่ะเด็กๆก็ควรจะใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะป้องกันยุงกัดนะคะโดยเฉพาะยิ่งยุงลายคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในบ้านนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเราจะยังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกันโรคนี้ได้แต่ว่าเราสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไข้นะคะยาวนานเกินสามวันก็ให้รีบมาพบแพทย์แล้วก็ตรวจรักษา นะคะให้แน่ใจว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลพญาไทสองอินเตอร์เนชั่นแนล
คนไทยมีเฮราคาไทยยิ้มข้าราชการอุ่นใจ
จากโรงพยาบาลพญาไทสองอินเตอร์เนชั่นแนลด่วนรับจำนวนจำกัด สอบถามราคาและเงื่อนไขได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แปดสามสามสอง วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ศกนี้ วางใจให้เราดูแลสุขภาพท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยพยาบาลและทีมสุขภาพ Long Term Care สายสัมพันธ์ดุจญาติมิตรพิเศษ โทร โรงพยาบาลพญาไทสอง International วางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแล
ช่วงหนึ่งคำถามกับหมอสัน และกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหมอสันทันโรคกับช่วงหนึ่งคำถามกับหมอสันค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมีการคัดเลือกคำถามที่เป็นคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ ได้ไปโพสต์ไว้ในแฟนเพจของรายการหมอสันทันโรคของเรา
เราไปดูคุณผู้ชมกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณหมอนะครับผมมีคำถามอยากสอบถามคุณหมอก็คือผมเป็นคนอ้วนก็คือโรคอ้วนนั่นเองก็ ตัวใหญ่มากครับน้ำหนักเยอะชอบเล่นบาสเกตบอลฟุตบอลเล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นแบบหนักๆนะครับก็เลยอยากจะสอบถามว่า ถ้าเรายังอ้วนอยู่ แล้วก็ยังเล่นกีฬาอยู่แบบนี้ ไปเรื่อยๆในวัยที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าวัยที่โตมามากกว่านี้นะครับมันจะมีผลต่อพวก อ่าข้อต่างๆ พวกกระดูกหรือเปล่าครับ
ท่านผู้ชมครับ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการออกกำลังกายในคนอ้วนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลายประเด็นนะฮะ
อืมค่ะ
ประเด็นนี้ก็คือกลัวว่าการออกกำลังกายจะทำให้ข้อเนี่ยเสื่อมมากขึ้นนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดอันหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วการออกกำลังกายเป็นการรักษาโรคข้อเสื่อมในคนน้ำหนักมากนะฮะ อ่า ชนิดของการออกกำลังกาย อ่า ถ้าเป็นคนอายุมากอาจจะมีความสำคัญหน่อยนะฮะ หมายความว่าการออกกำลังกายที่ไม่มีแรงกระแทกต่อหัวเข่าอย่างเช่นว่ายน้ำหรือว่าจักรยานอาจจะดี แต่ในคนอายุน้อยไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ ขอให้ออกกำลังกาย ทีนี้ในปัญหาของคนไข้ท่านนี้นะอา
ค่ะ
พัด ผมคิดว่าปัญหาใหญ่อยู่ที่การลดน้ำหนักมากกว่า
อื
ไม่ใช่เรื่องข้อนะฮะ
ม ค่ะ
คือเหตุอยู่ที่น้ำหนักนะฮะ ข้อเป็นผลนะฮะ เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าท่านออกกำลังกายหนักเนี่ย อ่า มันหนักจริงหรือเปล่านะฮะ ความหนักของการออกกำลังกายในทางการแพทย์อย่างน้อยต้องให้ถึงหนักพอควรนะฮะ
อืม
หอบแฮกๆจนร้องเพลงไม่ได้นะฮะ ในคนธรรมดาแนะนำว่าไม่ต่ำกว่าครั้งละครึ่งชั่วโมง แต่คนลดน้ำหนักนี่ต้องประมาณสองชั่วโมงนะ
สองชั่วโมง
ใช่
เดี๋ยวนะคุณหมออยู่ในยิมสองชั่วโมงเลยเหรอคะ
อ่า ใช่ใช่
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ ถ้าจะลดน้ำหนักนะ เพราะว่าการจะลดความอ้วนเนี่ย
อืม
มันก็มีอยู่ประเด็นเดียวคือดุลของแคลอรี่ แคลอรี่หมายถึงอาหารที่ให้พลังงานที่เรากินเข้าไป
อืม
กินเข้าไปแล้วเราต้องเผาผลาญออกมาให้มากกว่าที่เรากินเข้าไปนะฮะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายต้อง
อื้อฮือ
สองชั่วโมงหนักพอควร
นอกจากออกกำลังกาย สอง ชั่วโมงเพื่อที่จะเผาผลาญแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปแล้ว แคลอรี่เนี่ยเราต้องจำกัดด้วยไหมคะในการที่จะ
อาต้องจำกัดด้วยฮะแต่ประเด็นสำคัญนะครับท่านผู้ชมแคลอรี่นั้นมาจากไหนด้วยนะฮะเพราะแคลอรี่ที่เท่ากันเนี่ยแหล่งที่มามันไม่เหมือนกันนะฮะแหล่งที่มาที่ไม่ดีเราต้องหลีกเลี่ยงซึ่งสำหรับคนอ้วนนะฮะสามแหล่งที่มานี้ต้องต้องหลีกเลี่ยงนะฮะหนึ่งก็คือว่าน้ำตาลที่เพิ่มเข้ามาในเครื่องดื่มนะน้ำอัดลมชาเขียวเพื่อสุขภาพน้ำผลไม้ที่ใส่น้ำตาลเยอะๆนะฮะอันที่สองคือไขมันทรานส์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ไขมันทรานส์ก็คือไขมันที่ น้ำมันพืชที่เขาใส่ไฮโดรเจนเข้าไปให้มันเป็นผงแล้วก็เอามาทำเค้กคุกกี้ขนมกรุบกรอบครีมเทียมเนยเทียมนะ
เรื่องไขมันทรานส์เนี่ยเราก็เคยนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้แล้ว คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้ด้วยนะคะ
ใช่ ต้องหลีกเลี่ยงนะฮะ
อืม
อันที่สามก็คือน้ำมันที่ใช้ผัดทอดอาหารนะฮะเพราะว่าอย่างสเต็กชิ้นหนึ่งถ้าเอาไปย่างเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่แต่พอเอาไปทอดนี่ก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบแคลอรี่นะฮะ
เกือบ สาม เท่าเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ เพราะฉะนั้นสามแหล่งนี้นะฮะน้ำตาลเพิ่มในเครื่องดื่มไขมันทรานส์น้ำมันที่ใช้ผัดทอดอาหารเป็นแหล่งแคลอรี่ที่ไม่ดี
โอ้โฮ อืม
ไปเอาแหล่งแคลอรี่ที่ดีคือผักและผลไม้แทนนะอันนั้นคือหลัก
อืม อืม
และยังมีหลักอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคนที่อ้วนนะฮะคือหลักลดส่วนของอาหารนะฮะฝรั่งเขาเรียก
ค่ะ
portion นะฮะ ลดส่วนหมายความว่าเคยทานเท่าไหร่ลด
อืมค่ะ
ลดลงทีนี้ลดลงแค่ไหนมาตรฐานออกมาแล้วนะฮะจากงานวิจัยนะฮะลดลง เคยทานแค่ไหนแบ่งเป็นสี่ส่วน
ค่ะ
ทานส่วนเดียว
อะไร เดี๋ยวนะคะคุณหมอ จากที่เคยทานสี่ส่วนทั้งหมด
เติม
ให้เหลือแค่ส่วนเดียว
สี่ส่วน เหลือแค่ส่วนเดียว
ไม่ใช่ลดทีละส่วนเหรอคะคุณหมอ
ใช่ ใช่ไม่งั้นไม่เห็นผล
คุณหมอ มันจะหักดิบ
ไม่มีนัยยะ
มันหักดิบไปหรือเปล่า เหลือแค่ส่วนเดียวเองเหรอคะ
อ่าเพราะว่าคนอ้วนมีแคลอรี่เกินอยู่ในร่างกายเยอะฮะ
อ๋อ
ต้องใส่เข้าไปน้อยๆแล้วก็เผาผลาญออกไปเยอะๆนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืมค่ะ คุณหมอคะ นั่นหมายความว่าน้องผู้ชายคนที่ส่งคำถามเข้ามาเนี่ย สิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทำมากที่สุด นั่นก็คือการออกกำลังกาย แล้วก็การควบคุมแคลอรี่ในตัว
ต้อง ถูกต้องครับเพราะว่าที่ถามเข้ามาเรื่องปวดข้อข้อเสื่อมนั้นเป็นปลายเหตุนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ต้นเหตุคือความอ้วนเพราะฉะนั้นเจาะที่การลดความอ้วน แล้วเดี๋ยวข้อเสื่อมข้อเจ็บข้อมันดีเองครับ
ใช่ค่ะ ก็ลองทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ แม้ว่าจะชอบรับประทานอาหารที่แหมมีแต่ไขมัน มีแต่น้ำตาล มีแต่แคลอรี่ ฉะนั้นต้องห้ามใจ ต้องห้ามตัว ต้องห้ามใจของตัวเองมากๆเลย แล้วสุขภาพก็จะดีขึ้น ออกกำลังกายได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วย ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการหมอสันทันโรคของเราแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ อยากจะถามคุณหมอเข้ามาก็คลิกเข้ามาได้นะคะ ที่แฟนเพจของรายการหมอสันทันโรคนะคะ แล้วก็เข้ามาส่งคำถามไว้ได้ ส่งคลิปวิดีโอเข้ามาได้นะคะ ก็จะนำขึ้นมาตอบคำถามแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้ววันนี้เราสองคนค่ะ คุณหมอสันใจยอดศิลป์ ดิฉันพัฒน์จินตนกุล รวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะคุณหมอคะ ดิฉันว่าเรายังออกกำลังกายกันไม่พอ
โอเคไป
ต้องวิ่งกันต่อแล้วล่ะค่ะ